Avec ma petite segmente, je commence toujours. Écoute bien cette musique, a déjà fait plusieurs tours. Le mouvement se répète, il s'incruste dans ta tête. Tu voudrais le faire sortir, mais ça ne peut jamais.
ครูได้ข่าวมาว่านักเรียนตีกันใช่ไหมคะ พวกเธอจะจบป .หก กันอยู่แล้ว ทำไมถึงยังไม่เลิก ใครเป็นต้นเหตุของเรื่องนี้
ไอ้จริงครับ
มีเรื่องอะไรกัน
เออไม่เองเตย
จะให้จบไปแบบดีๆไม่ได้เหรอคะ ทำไมต้องให้ครูมาดุ มาด่าอยู่ได้ แล้วโตไปอนาคตเนี่ยนักเรียนจะสามารถดูแลตัวเองได้ไหม ตอบสิจาแมน เธอจะสามารถดูแลตัวเองได้ไหม หัวเราะอะไร จริงจังนะคะ อยู่ป .หก กันแล้ว ปีหน้าจะต้องขึ้นม .หนึ่ง นักเรียนจะพ้นจากสายตาครูไปแล้วนะคะ ครูจะไม่สามารถดูแลปกป้องนักเรียนแต่ละคนได้แล้วนะ ทุกคนกำลังจะเป็นผู้ใหญ่ จะต้องดูแลตัวเอง อย่ามีเรื่องมีราว ตั้งใจเรียน นึกถึงพ่อแม่ของนักเรียนเอาไว้ ใครยังไม่สำนึกอีก
เฮ้ยพวกแกเมื่อกี้ใครไปฟ้องครูกันนะ
ไอ้จริง ไอ้ จริงได้ยังไงวะไอ้จริง ไอ้จริงเอ้ย เฮ้ยพวกแกแต่ตอนที่เราตีกันอะเด็กหญิงแบบนี้ไม่ได้อยู่ด้วยนะ แน่นอนเลยนะ ทำไมทำอย่างนี้ย เราให้กันไป ทำไมเราถึงทำแบบนี้ แหละทำอย่างนี้ยังไง ทำไมเราทำอย่างนี้
อะไรอ่ะ
แม่นี่
ฉันน่ะอยากให้พวกเธอรักกันก็เลยไปฟ้องครูน่ะ
นักเรียนคะวันนี้ก็เป็นการเรียนการสอนวันสุดท้ายแล้วนะคะนักเรียนเห็นในมือครูไหมคะอันนี้คือลูกโลกนะนักเรียนจะจบป .หก กันไปแล้วนักเรียนมีความใฝ่ฝันไหมว่านักเรียนจะไปอยู่จุดไหนบนโลกใบนี้อยากจะเป็นอะไรบนโลกใบนี้อยากจะสร้างประโยชน์อะไรให้กับโลกใบนี้บ้างมีไหมคะ
มีครับ
อเมริกา
เป็นนักบินอวกาศครับ
จะเป็นนักบินอวกาศ
เป็นทนายโลก
เป็นทหารครับ
เป็นทนายเป็นทหารโอ้โหเยี่ยมมากเลยนะคะ สิ่งสำคัญเลยคือเรื่องอย่าลืมว่า โรงเรียนเราเนี่ยมอบความรู้อะไรให้กับนักเรียนบ้างอย่าลืมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคุณครูทุกท่านเลยที่เขามอบความรู้ให้กับนักเรียนนะคะและอย่าลืมที่ว่าจะต้องสร้างประโยชน์ให้กับโลกใบนี้สร้างประโยชน์ให้กับตัวเราเองแล้วก็สร้างประโยชน์ให้กับทุกๆคนบนโลกใบนี้นะคะ